ครึ่งละ ต้องแต่ต้องก๊อปเพลงให้อยู่ด้วยกันก่อนไม่งั้นมันจะเพลงเพลงหาย เขาก๊อปเห็นว่าเจ้าของแรกก๊อปนกเสียงทองตัวเป็นแสน
อืมเบิ้ล
ระยะไอ้ดินปืนเร็ว เร็ว เร็วดินปืนเร็ว เร็ว พวกนี้กลัวหมดเลยอ่ะ
ดูดี
เชื่อป่ะตัวนั้นเดี๋ยวเอาแขวนเนี่ย ไม่กลัวนะ
อืม
นี่นี่อายุประมาณหกเดือนเองนะ
อืม
ไม่กลัวพวกนี้นะ เร็ว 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 เต็มเต็มเร็ว ดินปืน
ดีกิน
เออ ดินปืนเร็ว เออเร็ว ดินปืนเร็ว เออเร็ว ดินปืน ดินปืนเร็ว เร็ว นี่เพลงยังสั้นนะเนี่ยเพลงยาวกว่านี้ นี่ขนาดลูกนกได้เสียงแค่นี้แล้วอ่ะ ตัวนู้นมีปลอกขาตัวนี้ไม่มี
อืม
อย่างใจตัวไหนจามวะ